สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ธีรพงศ์นะคะ แล้วก็แฟนแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตสวัสดีนะคะท่านผู้ชมที่กำลังติดตามแนนนะคะ จากช่องทาง YouTube ค่ะ แนนนะคะฟอร์ดรัชดาค่ะ วันนี้นะคะแนนก็มาส่งรถนะคะ ที่ในสถานที่เลยนะคะ
ครับ
ที่ไหนคะพี่บอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะ ฟอร์ด
พระประแดงครับฟอร์ดพระประแดงครับ
โอเคค่ะ เป็นโชว์รูมที่เปิดใหม่นะคะ เป็นการขยายสาขานะคะ จากปทุมนะคะ มาที่ฟอร์ดพระประแดงนะคะ เพราะว่าเรามีการฉลองยอดขายสูงสุดอันดับ 1-5 ปีซ้อนนะคะ ก็เลยขยายสาขามาที่นี่นะคะแล้วก็อยากให้พี่แบบบอกว่าเห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างรถคันใหญ่ไหม
ครับ ใหญ่ครับสวยมากเลยครับ
คันใหญ่นะคะแล้วก็สีคือสีสดมากๆด้วยนะคะ
ครับ
ใส่เสื้อสีขาวมารับรถสีแดงเลยนะคะ วันนี้
สีสวยมากค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยากให้พี่ฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ ซื้อรถกับใครติดต่อแนนยากไหม
ซื้อรถ ติดต่อคุณแนนเลยนะครับฟอร์ดรัชดานะครับ
ค่ะ ค่ะ
บริการดีพูดดีติดตามดีมาก
บริการดีมากเลยครับ
ค่ะ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะพี่ขอบคุณนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้แนนอธิบายตัวรถนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลยนะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีส่วนลดด้วย แล้วก็ตกแต่งให้แบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามีตกแต่งอะไรบ้างนะคะ คันนี้เป็นรุ่นไหนคะพี่
XL พัดครับ
เป็น 4 ประตู XL Plus นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าราคาไม่แรง ชุดแต่งครบ มีส่วนลดออปชั่นครบเลยนะคะ
ครับ
อันดับแรกเลยนะคะ พี่เลือกเป็นตัวนี้กระจังเป็น FORD แบบนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวสีดำขอบแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟ Daylight แบบนี้ให้เลยนะคะ ไฟสว่างมากๆ และยิ่งกลางคืนนะคะก็จะยิ่งสว่างกว่านี้อีกนะคะ
สว่างมากครับ
แล้วก็ตรงนี้นะคะทำสีให้หมดเลยนะคะ เป็นทำสีด้านหน้านะคะทำให้ด้านหน้าเนี่ยดูแบบว่าดูดุดันดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ชุดครอบไฟหน้านั้นก็ใส่ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้จะปกติจะไม่มีไฟตัดหมอกแต่นั้นก็ใส่ให้ด้วยนะคะ มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ข้างหน้าออปชั่นครบเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้กันค่ะ มีโช้คให้คู่หน้าเลยนะคะ ของฝากระโปรงปกติถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเขาจะต้องแบบยกก้าน แต่ของเราคือมีโช้คให้เลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์เนี่ยยกสูงขึ้นมาเกือบเท่าฝากระโปรงนะคะทำให้คันนี้พี่ลุยน้ำได้ถึง 80 เซนหรือว่า 800 มิลลิเมตรเลยนะคะ
ครับ
แล้วเครื่องนะคะที่อันนี้เป็นบล็อกใหม่แล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยคือรับประกันที่ 3 ปีหรือ 100,000 กิโล แล้วก็เข้าเช็คระยะได้ทุกศูนย์เลยทั่วประเทศนะคะ เข้าที่ระยะ
ครับ
1 ปีหรือ 15,000 กิโลนะคะคันนี้เป็นที่พักหม้อน้ำนะคะ ปกติที่เราเห็นที่พักหม้อน้ำมันจะเป็นสีชมพู แต่พอของเราเนี่ยรถรุ่นใหม่โฉมใหม่เลยจะเป็นสีเขียวเลยนะคะที่พักหม้อน้ำจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ
ครับสีชมพู
แบตเตอรี่รับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ ตัวเครื่องนะคะ หลับช่างเขาจะดูแลให้ทั้งหมดเลยเครื่องแน่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่พี่เติมได้นะคะ คือที่ปัดน้ำฝนนะคะ ทางด้านนี้ นะคะอันนี้ช่างเขาเติมให้เราแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นปกติถ้าพี่เปิดดูปุ๊บพี่ก็เติมตรงนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ตรงนั้นเดี๋ยวช่างเขาจะดูแลให้ทั้งหมดเลยนะคะ ต้องบอกว่าเครื่องแน่นมากๆนะคะ
แน่นครับใหญ่ด้วยสวย
อันนี้คือพี่เข้าเช็คเรียได้ทุกศูนย์เลยทั่วประเทศเลยนะคะ ขับนิ่มมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ เอาข้างนี้มาพี่เนาะ ด้านข้างนะคะคันนี้ก็จะใส่ให้นะคะ เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ พี่เลือกเป็นลายดอกไม้นะคะ อันนี้คือเป็นOasis นะคะแม็กลายดอกไม้นะคะ แล้วยางจะเป็นยางฮันคุกนะคะ
ครับ
ยางชนะจะอยู่ที่ซีรีส์นะคะ จะอยู่ที่ 265/70 R16
ครับ
อันนี้ขนาดขอบ 16 นะคะ ยังใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ แล้วเป็นยาง all terrain นะคะทำให้พี่เนี่ยขับขี่ได้ดีกับทุกสภาพผิวเลยนะคะ
ครับผม
เราจะดูว่า ยางใหม่ไม่ใหม่เนี่ยดูที่ตรงเนี้ยนะคะ ที่จะมีขีด
ครับดอกยาง
ดอกยาง
ใช่ อันนี้คือแบบใหม่กริบเลยนะคะ แล้วก็ดอกยางนะคะ ก็ลายสวยด้วยนะคะ แล้วก็แม็กก็สวยด้วยนะคะ
แม่ก็สวยครับ
แล้วก็มีซุ้มล้อนะคะนั่นก็ติดให้นะคะ เป็นแบบ 6 นิ้วนะคะ เป็นแบบมีหมุดด้วยนะคะ สีดำด้านนะคะ แล้วก็ลายกราฟิกนะคะ พี่ก็เลือกเป็นลายกราฟิกเหมือนคำว่า Ranger แบบนี้นะคะ ก็สวยงามนะคะ แล้วก็รถเราสีแดงพอติดลายกราฟิกสีดำมันก็จะดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น
โดดเด่นสวยเหมือนกัน
ใช่ สวยเนาะ
ครับ
โอเค แล้วก็มีเบ้ารองมือให้นะคะ กันสาดติดให้ 4 ชิ้นเลยนะคะราวหลังคาทรง Wildtrak สีดำด้านนะคะทำให้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ภายในก็สวยไม่แพ้กันเลย ภายในนะคะนั่นติดเป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดงให้นะคะ แล้วก็เดินตะเข็บคู่ให้ด้วย เมื่อกี้พี่เข้ารถเนี่ยจะไม่มีกลิ่นกาวเลย
ไม่มีกลิ่นกาวเลยครับ
ไม่มีเลย
เพราะว่าถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาจะใช้กาวทาแต่ของเราอะเย็บขึ้นรูปมาใหม่เลยนะคะ
ครับ
ไม่มีกลิ่นกาวเลยทำเย็บขึ้นรูปมาใหม่ให้เลยนะคะ แผงประตูก็ทำให้นะคะ แล้วก็รับประกันด้วยนะคะแล้วแนนก็มีพรมกระดุมให้รอบคันเลย
ครับ
แล้วก็มี scuff plate ชายบันไดกันรอยนะคะ ตรงนี้ค่ะเวลาเราขึ้นรถนะคะ ถ้าเราไม่ติด scuff plate นะคะ มันจะเป็นรอยรองเท้ารอยส้นสูงรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แต่นี้พอติดปุ๊บนะไม่เป็นรอยเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะแนนใส่เป็นหน้าจอ ตัวที่เป็นAndroid ให้นะคะตรงนี้เนี่ยสามารถดูหนังฟังเพลงดู
ครับ
YouTube ได้นะคะ แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วย กล้องถอยหลังก็ผ่านที่หน้าจอ
ครับ
เปิดประตูปุ๊บสถานะก็โชว์ที่หน้าจอเหมือนกันเปิดแอร์สถานะก็โชว์ที่หน้าจอเหมือนกัน
ครับ ครับ
คืออันนี้คือครบครันเลยนะคะใช่แล้ว
ครบ ครบ ครบถ้วน
ใช่แล้ว
แน่นแน่น
ค่ะแล้วก็พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยฟอร์ดตอนนี้นะคะจะเป็นเจ้าเดียวที่พวงมาลัยเนี่ยถ้าเราขับช้าพวงมาลัยจะเบา
ครับ
พอเราขับเร็วขึ้นพวงมาลัยก็จะหนักขึ้นนะคะ
ครับผม
ซึ่งตรงนี้จะทำให้เราขับขี่ได้ดีมากขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็เกาะรถจะเกาะถนนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วพวงมาลัย
ครับผม
power ไฟฟ้าเป็นทุกรุ่น
ครับ
ของพี่ใช้ XL+ ก็เป็นแบบนี้
ครับ
Everest ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเลยนะคะใช่
เหมือนกันเลย
แล้วก็ทางด้านนี้กระจกนะคะ ประตูกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ
ครับ ครับ
กระจกประตูก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกัน คือเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย แล้วก็เป็น
ครับผม
central lock ด้วยนะคะ
ครับ
เวลาพี่เติมน้ำมันนะคะ พี่ต้อง ดับเครื่องนะคะ แล้วก็เปิดฝาถังที่ระบบ
ครับ
central lock ตรงด้านนี้
ครับผม
ตรงนี้นะคะฝาถังก็จะเปิดเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาเปิดได้นะคะ เป็นการปลดล็อกนะคะ
ครับ
แล้วก็มาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็ดูอันนี้ก่อนแชสซีของ Ford นะคะ จะเป็นแบบว่าอย่างใหญ่อย่างยาวนะคะ แล้วก็ขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวเลยทำให้คันนี้รองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ถึง 1.3 ตัน
ครับ
หรือ 1,300 กิโลใช่พี่ แล้วก็คือที่เห็นว่าแบบเนี่ยต้นใหญ่มากๆเลย
ครับ
ถ้าเป็นอันอื่นอาจจะแบบว่าเล็กๆหน่อยใช่
เล็กๆบางๆนะ
ใช่แต่อันนี้คือแบบหนาเลยอย่างใหญ่เลยนะคะ แล้วก็พี่บรรทุกได้เลย 1,300 กิโลอันนี้คือ
ครับ
Ford เคลมให้นะคะรับประกันได้เลย
ครับผม
ลุยน้ำ 80 เซนบรรทุกได้เลย 1,300 กิโลนะคะ แล้วแนนก็ใส่ตัวนี้ให้ด้วยค่ะ roll bar Outlander แบบนี้นะคะ ซึ่งจะมี ห่วงที่เป็นว่าที่จับให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นแบบ6ขาใช้งานได้จริงแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็4x4นี่ติดให้เท่ๆนะคะพี่ <laughs> โอเค ด้านหลังนะคะ ก็จะมีชุดครอบไฟท้ายให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีปลายดาบให้นะคะ มีเป็นปลายดาบให้ด้วยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ Ranger แบบนี้นะคะ ก็ใส่ให้ด้วยนะคะ อันนี้คือเราทำให้ทั้งหมดเลยนะคะ roll bar กันชนท้ายเหล็กนะคะ ก็เป็นของ Outlander ด้วยนะคะ มีห่วงลากรถให้ด้วยนะคะ แล้วแนนใส่เซ็นเซอร์ให้ด้วย
ครับ
นะคะ ใส่เซ็นเซอร์ให้ด้วย แล้วก็มีไฟสองป้ายให้ด้วยนะคะ อันนี้คือแบบว่าแข็งแรงทนทานแล้วก็ใช้งานได้จริงเลยนะคะ ยังไม่พอนะคะ กระบะ liner เป็นของ Ford แท้นะคะปุ๊บ แนนติดโช้คฝากระบะท้ายให้ด้วย อันนี้คือพี่ก็แบบ ขึ้นลงได้เหมือนกันโช้คทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะคะ ของเดิมแนนคืนให้ด้วยนะคะ
ครับผม
บอกว่าครบเลยนะคะข้างๆก็จะมีชุดครอบฝาถังน้ำมันให้อีกด้วยนะคะ
ครับ
ครบไหมคะพี่
ครบครับ
ครบนะคะโอเค
ครบ
โอเคค่ะ
จัด เต็มเลยครับ
ค่ะ ชอบไหมอะคะ
ชอบครับ
ชอบเนาะโอเคค่ะ วันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ไว้ใจนะคะ แล้วก็มาซื้อรถกับแนนนะคะ มาออกรถกับแนนนะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็เดี๋ยว จะมีแบบว่าของขวัญพิเศษให้ด้วยนะคะ เดี๋ยว เหมือนตอนที่เราบอกนะคะ เดี๋ยวมีของขวัญพิเศษให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำมันให้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ อยากให้พี่ฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ เป็นปิดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว
ใครสนใจฟอร์ดนะครับติดต่อคุณแนนได้นะครับฟอร์ดรัชดา
ค่ะ
สาขา พระประแดงครับ
พระประแดงโอเคค่ะ
สาขาเปิดใหม่
ค่ะค่ะ
ใหญ่
ใหญ่เนอะพี่เนาะครบเนาะ
ครบ ใหญ่มากครบ
ใหญ่ครบ
โอเค มีทั้ง
มีรถหลายคันนะ
ใช่ใช่คือด้านล่างเป็นสต็อกรถด้านบนก็จะเป็นอู่สี
ทั้งด้านล่างทั้งบนชั้น
ครับ
ใช่
กลางครบหมด
ครบหมดเลย
มาที่นี่ครบทุกอย่าง
โอเค ขอบคุณมากๆค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็อย่าลืมติดต่อแนนเข้ามานะคะ แนนจะมีเบอร์นะคะ แล้วก็มี at sign นะคะฟอร์ดรัชดาทิ้งไว้ให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ลาไปพร้อมกับพี่ธีรพงษ์เลยนะคะ แล้วก็แฟนพี่ธีรพงษ์ด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะ ไปเดี๋ยวแนนสอนวิธีการใช้งานตัวรถ พี่ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวสอนวิธีการใช้งานตัวรถ ค่ะ อ๋อเดี๋ยวแนนปิดอันนี้สอนปิดอันนี้ให้ก่อนพี่ เวลาพี่ปิดใช่ไหมคะพี่ดึงแค่ตรงนี้ลงมานะคะแล้วก็ปิดได้เลยฝากระโปรงเหล็กของฟอร์ดนะคะทุกชิ้นมันจะหนักหมดเลยนะคะอันนี้พี่ปิด แค่นี้ทีเดียวเลยนะคะเดี๋ยวแนนสอนวิธีการสตาร์ทรถ ค่ะ เวลาเป็นเกียร์ธรรมดานะคะพี่เวลาสตาร์ทรถนะคะต้องเหยียบคลัตช์นะคะแล้วก็เข้าเกียร์ว่างนะคะพี่เหยียบคลัตช์ได้เลยค่ะ แล้วก็สตาร์ทรถได้เลยเกียร์ว่างแล้วเนาะหมุนปิดกุญแจได้เลยจ้ะ <laughs> ปิดได้ไหม โอเคค่ะแล้วเวลาเปิดแอร์นะคะพี่เปิดทางด้านนี้ปุ่มตรงนี้ค่ะตรงกลางใช่ค่ะ อันนี้คือเปิดแอร์เลยได้แล้วนะคะทีเดียวปุ๊บ ไฟนะคะอันดับแรกนะคะตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกนะคะไฟเราเปิดไฟหรี่ก่อนนี้เป็นไฟหรี่นะคะ ไฟปกตินะคะไฟตัดหมอก นะคะถ้าเราปิดก็ปิดทางด้านนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นไฟหรี่นะคะ แล้วก็โหแอร์แรงมาก หมุนค่ะ ทางด้านนี้นะคะกระจกนะคะเป็นปรับไฟฟ้านะคะของเราเวลาที่พี่จะปรับทางด้านซ้ายนะคะกระจกพี่หมุนไปทางซ้ายอย่างเงี้ยค่ะ นะคะแล้วก็ปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้เลยแต่ถ้าพี่จะปรับทางด้านขวาพี่หมุนมาตรงนี้ขึ้นลงซ้ายขวานะคะถ้าไม่ได้ปรับก็ไว้ตรงกลางนะคะถ้าเราไว้ตรงกลางอย่างเงี้ยค่ะเราจะปรับไม่ได้เลยนะคะ เคยมีลูกค้าโทรมาว่ากระจกปรับไม่ได้ <laughs> เพราะว่านี่อยู่ตรงกลาง <laughs> ปรับไม่ได้พี่ต้องเลื่อนซ้ายหรือขวาสักอันหนึ่งนะคะโอเคแล้วก็อันนี้เป็นไฟ dimming หน้าจอพี่เห็นไหม dimming หน้าจอค่ะ เนี่ยค่ะเวลาเราขับปุ๊บไฟแสงมันจะสว่างถ้ากลางคืนถ้าแสงสว่างปุ๊บเราก็ลดแสงแต่ถ้ากลางวันแสงไม่พอเราก็เพิ่มแสงขึ้นมานะคะแบบนี้อันนี้เป็นไฟ dimming หน้าจอนะคะ แล้วก็พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะพี่สามารถปรับทางด้านนี้ได้นะคะปุ๊บขึ้นลง ถ้าเราแบบอันนี้แบบคือเตี้ยไปเราก็ดันขึ้นปุ๊บสูงแล้วเราก็ล็อกเวลาล็อกเราดันลงอย่างนี้ได้เลยค่ะ ปุ๊บ เนี่ยนะคะพี่ลองจับดูอันนี้คือดันลงได้แล้วนะคะถ้าเราจะปรับลงอีกแล้วก็ดันขึ้นมานะคะอันนี้เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าปุ่มมัลติฟังก์ชันนะคะฝั่งนี้จะเป็นในเรื่องของการขับขี่ฝั่งซ้ายจะเป็นในเรื่องของมีเดียทั้งหมดเลยนะคะ ปุ๊บ ทางด้านนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าจอรวมรถเรานะคะวิ่งได้อีก100 กว่ากิโลเลยนะคะถ้ามันขึ้นเลขศูนย์ถ้ามันขึ้นเลขศูนย์เนี่ยเรายังวิ่งได้อีกประมาณ 30-40 โลนะคะพี่ยังวิ่งได้อยู่นะคะเขาพอขึ้นเลขศูนย์เนี่ยเขาจะให้เราไปเติมน้ำมันนะคะ อันนี้เป็นหน้าจอรวมนะคะ พี่ดูตรงนี้ก็ได้นะคะเนี่ยค่ะเป็น ตัว E นี่คือแบบว่า empty แล้วว่างเปล่าแล้วนะคะ อันนี้เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะแล้วก็ ทางด้านนี้เป็น central lock นะคะเวลาพี่เติมน้ำมันพี่ต้องดับแอร์ดับเครื่อง แล้วก็เปิดทางด้านนี้ให้ช่างเขาให้เจ้าหน้าที่เขานะคะตรงนี้เป็นปุ่มที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ เราต้องดับแอร์ใช่เปิดตรงนี้เลยค่ะเราดับแอร์ดับเครื่องแล้วก็มาเปิดทางด้านนี้นะคะน้ำมันถ้าแนะนำนะคะเติม
เปิดอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
B7
ครับ
ดีเซล B7 กับพรีเมียม
ครับ
นะคะB7 กับพรีเมียมฝากระโปรงหน้าเปิดทางด้านนี้นะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะฝากระโปรงหน้าเปิดทางด้านนี้นะคะ กระจกประตูนะคะเป็นออโต้นะคะปึ๊บแนนลองเลื่อนให้ดูก่อนนะคะบานคนขับจะเป็นออโต้เนี่ยเรากดครั้งเดียวลงออโต้เลย กดครั้งเดียวก็ขึ้นออโต้เหมือนกันนะคะทุกบานจะเป็นไฟฟ้าหมดนะคะแต่ประตูอันนี้เป็นออโต้บานหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเลขเครื่องเลขถังของตัวรถนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ที่วัดลมยางนะคะพี่หมายถึงว่าพี่จะเติมลมยางขนาดไหนพี่ดูจากทางนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวพี่นั่งในรถก่อนเนาะเดี๋ยวแนนไปสอนวิธีการใช้งานตัวที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนให้นะคะโทรศัพท์พี่มี อินเทอร์เน็ตอยู่ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อบลูทูธกันนะคะเดี๋ยวแนนไปนั่งฝั่งนู้นเนาะ
นี่ครับ คืนมาเดียว เดี๋ยวนะ
ใกล้ถึง9 นาทีแล้ว
เออ ถึงมาดิล่ะ
ติดไปหา
ถึงมาฟังเนาะ
โอเคขออนุญาตนะคะ
ครับผม
ปึ๊บ
ฟังกับฟังเบิ่งเอาอยู่นี่ก็ได้
อันดับแรก
ไปขึ้นไปฟังกันฟังซอยกันได้
อันดับแรกเดี๋ยวเราดูกล้องก่อนนะคะเดี๋ยวนั้น ตัวนี้เดี๋ยวนั้นเปิดกล้องให้นะคะ ปึ๊บ โอ้ ปึ๊บนะคะเดี๋ยวเราดูกล้องหน้านะคะเรากดไปที่ปุ่มโฮมประตูเห็นไหมคะสถานะประตูเปิดอยู่นะคะ เราดึงออกได้ อันนี้ปิด แล้วก็สถานะแอร์แนนลองเปิดนี่นะคะสถานะแอร์เขาก็จะบอกประตูเปิดอยู่เมื่อกี้ก็บอกนะคะ แต่เราจะดูกล้องใช่ไหมคะกล้องบันทึกหน้ารถปุ๊บพี่กดทางด้านนี้4ปุ่ม เลื่อนมานะคะที่เป็น HD เห็นไหมคะกล้องบันทึกหน้ารถอยู่ที่เราปรับนะคะ อันนี้ปรับเห็นฝากระโปรงพี่คะเห็นไปถึงรถคันนู้นเลยนะรถคันสีบรอนเงินนู้นนะคะเห็นไหมคะอันนี้แค่เสาบังแต่เนี้ยค่ะเห็นไปถึงรถคันสีบรอน
ครับ
และนี่เห็นไปถึงมอเตอร์ไซค์คันที่3นู้นเลยนะคะ
ครับ
เป็นแบบด้านหน้าแบบกว้างเลยนะคะใช่ค่ะ
90 องศา
แล้วพี่ลองเข้าเกียร์ถอยหลังดูค่ะ เหยียบพี่เลื่อนเบาะเหยียบคลัตช์แล้วก็เหยียบเบรกค่ะ
เหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์นะคะ แล้วก็เหยียบเบรกด้วย
เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะเหยียบเบรกด้วย แล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังคือพี่ต้องยกแหวนแล้วเข้าเหมือนเกียร์หนึ่ง บนเป็นอู่สีนะคะ พี่มีอีกชั้นหนึ่งข้างบน คือจะแบบใช้พื้นที่แบบว่าทั้งหมดเลย ด้านล่างเป็นสต็อกรถรถเราจะไม่โดนแดดโดนฝนเลยนะคะเนี่ยที่เราเดินอยู่เนี่ยตรงนี้เป็นสต็อกรถหมดเลย แล้วตรงนี้เป็นอู่สีนะคะ ทั้งหมดเลย
ครับเบ็ดเสร็จอยู่ตรงนี้หมดเลย
ใช่ค่ะเบ็ดเสร็จอยู่ตรงนี้หมดเลย เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปได้ค่ะพี่ถืออันนี้ก็ได้ค่ะโอเค แล้วก็ให้พี่ผู้ชายถืออันนี้ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะพี่อยู่กับแนน เป็นป้ายแดงไว้หน่อยจ้ะ โอเคค่ะ ให้นะคะ เดี๋ยวตอนที่แนนนั่งอธิบายไปเลยเดี๋ยวแนนแปะให้ด้วยนะคะ มีพระอะไรไว้ในรถค่ะ อันนี้ค่ะ ที่แขวนได้เลยค่ะ อันนี้เอาไว้ที่ตรงเกะด้านหน้าได้เลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวแนนอธิบายตัวรถไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ามีตกแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวพี่ดูตามแนนเลย แล้วเดี๋ยวแนนจะได้ถ่ายคลิปพร้อมกันเลยนะคะโอเคค่ะ ปึ๊บค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ